ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับก็มาดูนะครับ timer นะครับ ก็นะครับตรงนี้เป็นอะไรครับ timer interrupt นะครับนะครับเป็น timer interrupt นะครับ ก็นะครับจะมีอยู่สาม section ใหญ่ๆนะครับก็คือตรงนี้ก็คือเป็น section ของนาฬิกานั่นเอง clock นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น section ของอะไรครับ count up นะครับก็คือนับขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น section ของอะไรครับ count down นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น section ของ count down นั่นเองนะครับก็มีอยู่สาม section หลักๆนะครับ ก็ count down นะครับก็ถ้าถ้า hour down min down sec down เนี่ยเป็นศูนย์ก็แสดงว่าทำไมครับนับครบแล้วนั่นเองนะครับก็ทำไมครับก็ให้ แอล อี ดี หนึ่ง แอล อี ดี โอเคนะครับเท่ากับหนึ่งทำไมครับก็ให้ แอล อี ดี กระพริบนะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับก็ return กลับไป main เพราะว่านับครบแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่ครบก็นะครับก็มาทำนี้นะครับ counter plus plus นะครับ เขาเอ่อ time counter plus plus พอเท่ากับ สี่สิบหก ปั๊บก็คือ หนึ่ง วิก็มาทำในวงเล็บนี้นะครับวงเล็บนี้เป็นยังไงครับก็เคลียร์ time counter ใหม่แล้วก็ถ้า sec down เป็นอะไรครับ ถ้า sec down เป็นศูนย์ก็ให้ sec down เท่ากับ ห้าสิบเก้า นะครับ เท่ากับ ห้าสิบเก้า แล้วก็ทำไมครับ ก็ถ้าถ้า sec down ไม่ใช่ศูนย์ก็ให้ลด sec down ลงมาหนึ่งนะครับ ถ้า sec down นะครับ เท่ากับ ห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับทำไมครับ ก็นะครับก็ลด min down ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเราลดลงมาเหลือ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ก็มาต่อเนื่อง กับ if ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ พอ ห้าสิบเก้าเนี่ยครับก็ต้องลด min ด้วยนั่นเองนะครับก็ min เนี่ยเท่ากับ min ลบหนึ่งตรงนี้นะครับแต่ถ้า min เท่ากับศูนย์อยู่ก็ให้ min เท่ากับ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็นะครับถ้าทีนี้ก็มาเช็คหัวนะครับถ้าหัวเท่ากับศูนย์ก็ทำไมครับหัวเท่ากับ ห้าสิบเก้า ถ้าหัวไม่เท่ากับศูนย์ก็ทำไมครับ หัวก็เท่ากับหนึ่งนะครับแต่นะครับก็เอาเป็นว่า ห้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับเอาเป็น ห้า ก็พอนะครับก็นับลงได้มากสุดก็ ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ต้องเป็น ห้าสิบเก้า นะครับก็ compile ใหม่นะครับ ส่วนเคสต่างๆตรงนี้นะครับในฟังก์ชัน main นะครับในฟังก์ชัน main เนี่ยนะครับ ในฟังก์ชัน main ก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็เคสไหนนะครับก็ทำงานไปนะครับก็คำสั่งหลักๆก็ printf นะครับ นะครับก็นะครับถ้า C นี่ก็คืออะไรครับก็เคลียร์ เคลียร์อะไรครับเคลียร์ตัวแปรหัว up นะครับ min up sec up ให้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็เคลียร์ แอล อี ดี อย่าให้กระพริบนั่นเอง แอล อี ดี โอเคเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ก็ down ก็เหมือนกันนะครับ down ก็เหมือนกันก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ start down ไอ ดี นะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับตรงนี้ start down ไอ ดี นะครับเราก็ copy ก่อนนะครับตอนแรกนะครับ คือนะครับถ้าถ้าถ้ามันนะครับ Start down ไอ ดี เนี่ยนะครับเอาไว้นะครับเพื่ออนุญาตเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ Start up ไอ ดี ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็นะครับก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็บรรทัดแรกเหมือนกันนะครับ ก็ทำไมครับ if นั่นเองนะครับ if ก็อนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับ start down ไอ ดี เท่ากับเท่ากับอะไรครับศูนย์เนี่ยทำไมครับให้ return กลับไป main นะครับ ตรงนี้เป็นยังไงครับ ตรงนี้ถ้า start up ไอ ดี เท่ากับศูนย์เนี่ยก็ไม่ต้องทำในส่วนนี้นั่นเองก็คือเจอคำสั่ง go to เลยนะครับ go to countdown seg นะครับ ก็มาที่ countdown seg ตรงนี้นั่นเอง label ตรงนี้นั่นเองนะครับ พอมาเจอปุ๊บ start down ไอ ดี เท่ากับศูนย์ไหมถ้าเท่ากับศูนย์ก็ให้ return นะครับ ก็คือไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะเขาไม่ได้ใช้คำสั่ง go to นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะ go to ไปไหนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น section สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ ก็ go to กลับไป main ก็คือเป็นคำสั่ง return นั่นเองก็คือเท่ากับ go to main นั่นเองนะครับ ก็คือกลับกลับไป main นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ return return ตลอดนะครับ อันนี้ก็ go to countdown seg ก็ countdown seg ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เจอคำสั่ง go to countdown seg ตลอดนะครับ ส่วนอันนี้ก็อันนี้ยังไงครับก็ go to count up seg ตลอดนั่นเองนะครับ ตรง clock section ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับ ที่โปรแกรมของเราทำงานนะครับ ก็ count up seg นะครับแล้ว count down seg นะครับ ก็นะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับสามส่วนหลักๆนะครับ ก็นะครับก็กลไกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็นับให้ครบเท่าไหร่ครับหนึ่งวินั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็นับไปนะครับ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งจนครบหนึ่งวิก็คือ สี่สิบหก ก็ให้ทำในปีกานี้นะครับ ถ้าไม่ทำปีกานี้เป็นไงครับ ก็กลับไป main นะครับ แต่เราละไว้นะครับ หรือเราจะเขียนก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดนี้ก็ else นะครับ else return นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองก็จะเหมือนกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาดูหลักเอ่อมาทำไมครับ ตรงนี้ใครใครงงนะครับ ลองลองไปดัดแปลงดูนะครับ ลองลองดูทีละเคสทีละเคสนะครับ งงงงงงให้อนุญาตให้โทรนะครับ ให้โทรนะครับ ถ้างงนะครับ คือผมปล่อยไปไม่ได้ครับ เพราะเป็น WorkShop นะครับ ก็โทรมาแล้วกันนะครับ งงนะครับ แต่ผมว่าไม่น่างงนะครับ ก็นะครับ แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ก็อธิบายไว้แล้วในเมนูนั่นเองนะครับ เคสต่างๆนะครับ แต่ละตัวนะครับ ว่าเคลียร์อะไรบ้างนะครับ เมื่อเคลียร์เราก็ต้องไงต้องทำอะไรครับ ก็ต้องเคลียร์ก็ต้องให้ตัวแปรมันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ก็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 เป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ไป debug นะครับ disassembly ขึ้นตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็นะครับ serial window run ปุ๊บนะครับ ก็ command นะครับ ก็ set target นะครับ ก็ให้เป็นตัวแปร x นะครับ x ผมให้เป็นสามเอ่อผมให้เป็นเอ่อศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ สามนะครับสามนาทีพอนะครับ set target เป็นสามนาทีนะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เอ่อ hour เล็กก็ยังคงเป็นศูนย์เพราะว่าเราเซตศูนย์แต่ min เล็กเราเซตเป็นสามก็ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ sec เล็กก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำไมครับ เอ่อ start นะครับ start อะไรครับ start เอ่อ counter นะครับ counter down value นะครับ start นะครับก็กดตัว K ใหญ่นะครับปุ๊บนะครับตัว K ใหญ่ start นะครับ ตัว K ใหญ่นะครับ start ปุ๊บนะครับ ก็ start แล้วนะครับ start แล้วทีนี้อยากดูนะครับ อยากดูว่านับลงจริงไหมนะครับ ก็ display นะครับ display down กดอะไรครับ G นะครับ G ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็มานับลงนะครับ นับลงนั่นเองนะครับ พอเหลือศูนย์เป็นไงครับ พอเหลือศูนย์ก็ทำไมครับ ก็ แอล อี ดี ตรงนี้กระพริบนั่นเองนะครับ ดูนะครับ กระพริบเพราะคำสั่งไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ ดูทีละ step ให้เอ่อดูให้มันเหลือศูนย์ก่อนนะครับ ดูให้มันเหลือศูนย์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเอ่อ แอล อี ดี จะกระพริบตรงไหนนะครับ เราก็ตั้ง breakpoint ไว้ก็ได้นะครับ ใกล้แล้วนะครับ จริงๆแล้วตรงไหนครับ ตรงไหนครับ คุณว่าตรงไหน ยี่สิบกว่าวิแล้วนะครับ ก็ยี่สิบสองวินะครับ ก็มาดูที่ countdown sec ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ พอตัวแปรสามตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์หมดนะครับ ก็คืออะไรครับ ตัวแปรเอ่อ hour down min down sec down นะครับ อันนี้ก็คือ min down นะครับ เหลือห้าแล้วนะครับ ก็ sec down นะครับ ผมจะตั้ง breakpoint ไว้ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ พอศูนย์ศูนย์ปั๊บ มันมาหยุดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ทำไมครับ ให้ แอล อี ดี โอเคเท่ากับหนึ่งนะครับ ผมก็กด run นะครับ ปุ๊บนะครับ แอล อี ดี ก็ทำไมครับ ก็จะกระพริบนั่นเองนะครับ นะครับ ดูนะครับ ปุ๊บนะครับ แอล อี ดี ก็จะกระพริบนั่นเองนะครับ ทีนี้ล่ะครับ ทีนี้ ทีนี้ไอ้นี้มัน run ต่อนะครับ ผมก็กดปุ่ม อี เอส ซี ออกนะครับ อี เอส ซี ออก หลังจากนั้นทำไมครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็นะครับ stop นะครับ กดอะไรครับ กด I นะครับ กด I ก็ stop นะครับ กด I stop กดอะไรครับ กด C นะครับ กด B นะครับ เคลียร์ของเขาดาวนะครับ กด B นะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์ของเขาดาวนะครับ หลังจากนั้นกดอะไรครับ เอ่อ ผมจะนับใหม่นะครับ ผมจะนับใหม่ ผมก็นะครับ เอ่อ ต้อง start นะครับ กด กด K นะครับ กด K ผมก็ start นะครับ ปุ๊บนะครับ กด K นะครับ start กด display นะครับ display down ก็คือกดตัว G นะครับ ปรากฏว่าไม่ start นะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะอะไร ทีนี้นะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ เอ่อตรงมีปัญหาตรงที่เคลียร์นะครับ มีปัญหาตรงที่เคลียร์เพราะอะไรครับ ดูนะครับเคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับ กดตัว B นะครับ ต้องกดตัว B นะครับ กดตัว B นะครับเคลียร์นะครับ เคลียร์กดตัว B เคลียร์นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมกดตัว B นะครับเคลียร์นะครับ แต่ตัว B ในโปรแกรมที่เราเขียนเป็นยังไงครับ ตัว B ในโปรแกรมนะครับ จริงๆแล้วไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับอะไรครับ จะเท่ากับ target ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับเคลียร์ก็คือเคลียร์ให้มันเท่ากับ target นั่นเองนึกออกไหม ก็คือนะครับก็ตั้งค่าไม่ไม่ได้เคลียร์ให้มันเป็นศูนย์นะครับเขาดาวเนี่ยก็คือเคลียร์เนี่ยก็คือกลับไปสู่ค่าที่เท่ากับ target นั่นเองนะครับ ก็นะครับก็เท่ากับ min rect เท่ากับ hour rect นะครับ แล้วก็เท่ากับอะไรครับ sec rect นั่นเองนะครับ ก็ต้อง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 เท่ากับตัวนี้นั่นเองนะครับ ตอนเคลียร์นะครับ ตอนเคลียร์ก็ต้องเท่ากับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ ออกไปก่อนนะครับ ไป compile ใหม่นะครับ ก็โปรแกรมผิดพลาดนั่นเองนะครับ เอ่อนะครับก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา เรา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  เอ่อนะครับ เรามาดูนะครับ display นี้ถูกนะครับ เขียนถูกนะครับ เคลียร์ก็เราแก้แล้วนะครับ เคลียร์เราแก้แล้ว แต่ว่าเป็นตัว B นะครับ เรามาดูข้อความที่ส่งให้ user สักหน่อยหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัว B นะครับ counter down value ก็ถูกแล้วนะครับ เอ่อเรา compile ครับ โอเคครับ ไป debug นะครับ กด run ครับปุ๊บนะครับ run มาแล้วปุ๊บปุ๊บนะครับ ทีนี้ผมกดนะครับ x นะครับ ผมจะ set target เป็นนะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เอ่อ ให้ สอง นาทีพอ ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ สัก เอ่อ สามสิบ วิแล้วกันนะครับ สามสิบ นะครับ ดูนะครับ ปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำไงครับ ก็ start นะครับ กด K นะครับ K นะครับ ศูนย์ ตัวศูนย์ตัวนี้ก็คือแปลว่าเข้าดาวนั่นเองนะครับ กด K ปุ๊บนะครับ แล้วก็ display ตัวไหนครับ display ก็คือตัว G นะครับ ตัว G นะครับ ดูนะครับ ก็ลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ลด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 นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะ debug จนกว่าเราจะย้อนกลับไปทำซ้ำได้นั่นเอง ก็คือแปลว่าโปรแกรมของเราสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็คือรอให้มันเขาดาวให้ลด ลงเหลือทำไมครับ เหลือศูนย์ ศูนย์ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ทำไมครับ เราก็ทำการออกไป แล้วก็ stop แล้วก็เคลียร์ตัวแปรนะครับ แล้วก็ค่อยมาสตาร์ทใหม่นะครับ แล้วก็ display ใหม่นะครับ ถ้าได้ดังเดิมนะครับ ก็แปลว่าโปรแกรมของเราถูกต้องแล้วนะครับ ย้อนย้อนกลับมาหาจุดเดิมได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรอื่นนะครับที่กระพริบอยู่นะครับเป็นตัวแปรอื่นนะครับไม่ใช่หัวดาวมินดาวสิกดาวแต่อย่างใดนะครับ ก็นะครับดูนะครับ ปุ๊บหมดนะครับ แอล อี ดี ก็กระพริบนะครับผมก็จะออกจากโปรแกรมนะครับปุ๊บนะครับ ทำไงครับทีนี้ก็นะครับเอ่อ stop ก่อนนะครับก็กดตัว I นะครับ I ปุ๊บ stop นะครับกดตัว I ปุ๊บ stop นะครับ แล้วก็กดตัวตัว clear นะครับก็คือกดตัว B นะครับ B ใหญ่นะครับปุ๊บนะครับ ก็เคลียร์นะครับ ทีนี้ start ใหม่นะครับ เอ่อ target ยังคงเหมือนเดิมนะครับสองนาทีนะครับเอ่อสามสิบวินาทีนะครับ ก็นะครับ start ใหม่นะครับกดตัว K นะครับ ทีนี้อยากดูนะครับ display display down นะครับกดตัว G นะครับถ้ามันนับก็แสดงว่าถูกนะครับปรากฏว่าถูกนะครับ มันนับนะครับ ก็แปลว่าถูกต้องนะครับก็คือนับลงนะครับก็วนกลับมาหาจุดเดิมได้นั่นเองนะครับก็แปลว่าถูกนั่นเองนะครับ ไม่รู้เรื่องตรงไหนครับก็นะครับคือง่ายๆสุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ง่ายสุดแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้เรื่องตรงไหนก็นะครับก็โทรนะครับ คือ นะครับก็หรือถามทางอีเมลก็ได้นะครับก็จะตอบเพราะว่าอีเมลก็เช็คทุกวันนะครับก็ เช็คอยู่ทุกวันนะครับก็ถามนะครับก็ท่านถามทางอีเมลได้นะครับ ก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ก็ซีดีของเรานะครับก็หวังให้ท่านเข้าใจนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจนี่ก็คือแปลว่าเราทำสื่อไม่ได้ผลนะครับก็กรุณาโทรมาบอกนะครับว่าไม่เข้าใจนะครับจะได้ทำใหม่นะครับ ก็ครบแล้วก็ทำไมครับก็กดอย่างนี้นะครับ ก็คือมันก็ต้องเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับในการใช้โปรแกรมนะครับก็อาจจะทำเป็นคู่มืออะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนแต่โปรแกรมของเราเด็กๆนะครับเราทำเล่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ต้องถึงขั้นกับว่า ทำคู่มือออกมานะครับในการใช้โปรแกรมนะครับ ก็นะครับ ก็เคสต่างๆนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ใน main นะครับมีอะไรบ้างดูนะครับ วาย หนึ่ง นะครับเราก็คลิกขวาแล้วก็ทำไมครับ เอ่อนะครับ collapse นะครับ collapse ก็นะครับก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับ main นะครับก็ อาร์ เอส สองสามสอง set อาร์ เอส สองสามสอง แล้วก็ timer สอง set นะครับแล้วก็ทำไมครับ วาย หนึ่ง นั่นเองก็คือ super loop ทำชั่วนิรันดร์นั่นเองใน super loop มีอะไรบ้างก็คลิกเครื่องหมายบวกออกมานะครับก็มี printf เมนูนะครับเมนูก็คือตัวไหนครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเมนูก็ปริ้นออกไปนะครับปริ้นออกไป แล้วอะไรอีกครับก็ printf command นั่นเองก็จะโชว์คำว่า command ก็พร้อมรับคำสั่งนะครับแล้วก็คำสั่ง get ก็คือรับ command เข้ามานั่นเองนะครับก็รับ command เข้ามานะครับก็เก็บไว้ในเอ่ออะไรครับ string ที่ชื่อว่า message แล้วก็นะครับสมาชิก message ตัวที่ศูนย์นะครับเป็นอะไรนั่นเองก็เคสต่างๆนะครับเคสต่างๆนะครับเป็น D เป็น T เป็น D เป็น T เป็น X เป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็นะครับตามเคสต่างๆนะครับ ก็นะครับเคสต่างๆเราก็ได้อธิบายนะครับอย่างเช่นเคส B เนี่ยนะครับก็คือเป็นการเซตนะครับเคลียร์เป็นการเคลียร์อะไรครับเขาดาวนั่นเองนะครับ ก็นะครับที่เรากำหนดนั่นเองนะครับในเมนูนั่นเองเคลียร์นะครับข้อ B ก็คือเคลียร์ counter down value นะครับเคลียร์ยังไงครับก็เคลียร์ให้ค่ามันไปเริ่มเท่ากับค่าของ target นั่นเองนะครับก็คือหัวเล็กหัว min หัว seg นั่นเองก็คือ assign ค่าหัวเล็กให้กับค่าหัว down นั่นเอง assign ค่า min เล็กให้กับค่า min down นั่นเองนะครับ assign ค่าเฮียเล็กเอ่อ seg เล็กให้กับเอ่อ seg down นะครับแล้วก็เคลียร์ แอล อี ดี นะครับก็แค่นั้นเองนะครับก็แค่นั้นเองนะครับเคลียร์ แอล อี ดี อย่าให้ แอล อี ดี กระพริบก็ให้ แอล อี ดี เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ นะครับเคลียร์ของอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ แอล อี ดี เป็นศูนย์เคลียร์ของ count up นะครับก็ให้มันเริ่มจุดที่ศูนย์นั่นเองนะครับนับไปจนถึง target นะครับก็ถ้าเขาเขาเขา down เนี่ยนะครับก็นับตั้งแต่ target ลงมาจนมาถึงศูนย์นั่นเองมันตรงกันข้ามกันอยู่นะครับเขา up กับเขา down นะครับ ก็นะครับตามเคสต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเราถ้าเรายุบนะครับ collapse เอ่อ current box ขึ้นมานะครับก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับก็ print f menu print f command get คำสั่งเข้ามาแล้วก็ switch นะครับก็เอาคำสั่งที่ได้เนี่ยนะครับมาเข้านี้นะครับเป็นเคสไหนครับ case T case D นะครับ case X นะครับ case F นะครับ อะไรอย่างนี้ส่วนฟังก์ชัน timer interrupt มันก็ทำของมันไปนะครับฟังก์ชัน timer interrupt ตรงนี้นะครับถ้าเรา collapse เอ่อนะครับก็นะครับก็จะได้นะครับอยู่ติดกับฟังก์ชัน main มันก็ทำในในในเอ่อปีกกาของมันไปนะครับฟังก์ชัน main ก็ทำของมันไปคือคล้ายๆกับว่ามันทำงานขนานกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็นะครับมันก็ทำใน main ก่อนนะครับพอทำใน main เสร็จนะ พอทำใน main พอเจอ interrupt ปุ๊บมันก็ไปทำฟังก์ชัน timer interrupt นั่นเองนะครับพอทำฟังก์ชัน timer interrupt เสร็จมันก็กลับมาทำใน main แต่ว่ามันทำงานเร็วมากจนเสมือนกับว่ามันทำงานขนานกันนั่นเองเราเราเห็นมันทำงานการขนานกันนั่นเองระหว่างฟังก์ชัน main กับฟังก์ชัน timer interrupt นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับก็เท่านั้นเอง ครับก็นะครับชุดนี้ใครไม่รู้เรื่องนะครับก็โทรมานะครับคือโทรมาเพื่อบอกว่าไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวจะได้ทำใหม่นะครับ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้องรู้เรื่องนะครับ ต้องรู้เรื่องนะครับ ก็นะครับอย่านิ่งดูดายนะครับถ้าไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เราปรารถนาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านะครับท่านจะรู้เรื่องนะครับก็โทรมานะครับ ก็แล้วกันนะครับ ครับก็บทนี้ก็นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับเข้าดาวก็ชุดนี้ก็คิดว่าคงคงแค่นี้แล้วล่ะนะครับก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับพบกันใหม่ชุดหน้านะครับสวัสดีครับ